สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกับแอดฟ้าในคลิปแรกของงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันด้วยสองเลขในปฏิทินท้าวเวสสุวรรณและปฏิทินคำชะโนด ก่อนจะไปดูตัวเลขในปฏิทินมาดูผลสลากงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก ศูนย์เจ็ดสี่หกสี่หก รางวัลเลขหน้าสามตัว ห้าหนึ่งสอง และ เจ็ดสี่ศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัว สามศูนย์แปด และ เจ็ดศูนย์สาม รางวัลเลขท้ายสองตัว ห้าแปด ผลงานของงวดวันที่ สิบหก กันยายนของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเข้าไปที่ตัวกลับนะคะ เขาให้ไว้ที่ หกสี่ ผลสลากออก หกสี่หก บนค่ะ และยังทำผลงานได้ดีกับชุดข้ามงวดนะคะ เข้าบนล่างเลย สี่หก แล้วก็ แปดห้า ตัวกลับนะคะ ผลสลากล่างออก ห้าแปด มาที่ปฏิทินคำชะโนดกันบ้างค่ะ ไม่น้อยหน้ากันนะคะ เข้าที่ ห้าแปด ล่างตรงๆเลยค่ะ แบบไม่ต้องกลับ กับชุดตรงงวดเดือนกันยายน มาดูข้ามงวดกันนะคะ ก็เข้าไปบนล่างเหมือนกันค่ะ บนนี้เข้าแบบตรงๆเลยคือ สี่หก แล้วก็ล่างเข้าตัวกลับนะคะ ให้ไว้ที่ แปดห้า ผลสลากออกล่าง ห้าแปด ค่ะ แอดฟ้าก็ขอยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดสอบไม่ผ่านในงวดนี้ก็มาเริ่มต้นกันใหม่เลยค่ะ กับสองตัวเลขปฏิทินท้าวเวสสุวรรณในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเน้นๆใหญ่ๆเลยนะคะ ให้ไว้ที่ แปดศูนย์ แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ชุดสามตัวนะคะ หกแปดหนึ่ง และ หกแปดสอง ชุดตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรกค่ะ ให้ไว้ที่ สามห้า สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด อีกชุดหนึ่งนะคะ หกห้า สี่หก เจ็ดหก แปดหก สองห้า สี่ห้า แปดห้า ค่ะ งวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลสลากออกวันพุธ ขึ้นเก้าค่ำ ชุดตัวเลขในช่องวันที่หนึ่งก็จะมี หกสอง หกหนึ่ง หกสาม หกศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองศูนย์ ค่ะ แคปชุดตรงงวดเก็บไว้เป็นแนวทางกันก่อนนะคะ กับ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดี๋ยวมาต่อกันที่ข้ามงวดของชุดปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขยายใหญ่ๆให้ดูกันชัดๆนะคะ ตัวเน้นเลยค่ะ ให้ไว้ที่ สามหก สามเก้า เก้าหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด ตัวเลขสามตัวนะคะ สี่สามเก้า และ สี่เก้าหก ตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรกค่ะ ให้ไว้ที่ สามเจ็ด สามสาม สามห้า หกห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด อีกชุดหนึ่งนะคะ หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด ห้าแปด ค่ะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาผลสลากออกวันพฤหัส แรมเก้าค่ำ ตัวเลขในช่องวันที่ สิบหก เขาให้ไว้ที่ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด แคปชุดข้ามงวดของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเก็บไว้เป็นแนวทางกันด้วยนะคะ เผื่องวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ผลจะมาออกตัวเลขชุดข้ามงวดอีก เพราะว่างวดที่แล้วก็ออกมาในชุดของตัวเลขข้ามงวดแบบบนล่างเลย ต่อกันที่ปฏิทินคำชะโนดเลยค่ะ แอดต้องขอแจ้งก่อนสำหรับท่านที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ปฏิทินคำชะโนด หนึ่งเดือนจะมีชุดตัวเลขแนวทางเพียงหนึ่งชุด ใช้สำหรับเป็นแนวทางในงวดวันที่ หนึ่ง แล้วก็ สิบหก หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยนะคะ ของปฏิทินคำชะโนดให้ไว้ที่ แปดหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม สี่หก ห้าหก เจ็ดหก ถัดมาทางซ้ายมือนะคะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ด ค่ะ แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด สองห้า สองเจ็ด ชุดสามตัวนะคะ สองแปดห้า และ สองแปดเจ็ด ตัวเลขในช่องวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ผลสลากออกวันพุธขึ้นเก้าค่ำ ให้ไว้ที่ หกสอง หกหนึ่ง หกสาม หกศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองศูนย์ ค่ะ ส่วนตัวเลขในชุดข้ามงวด งวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเลขในช่องวันที่ สิบหก นะคะ ผลสลากออกวันพฤหัส แรมเก้าค่ำ มีชุดตัวเลข ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ตัวเลขในช่องวันที่ หนึ่ง แล้วก็ สิบหก ก็จะเป็นชุดตัวเลขเดียวกันกับของตัวเลขในช่องวันที่หนึ่งและสิบหกของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเลยค่ะ แคปเก็บเอาไว้เป็นแนวทางกันนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของปฏิทินคำชะโนดในงวดวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนท้ายคลิปนะคะเหมือนเดิมค่ะกับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำผลงานได้ดีค่ะ เข้าที่เลขบนนะคะ สี่หก ตรงๆเลยค่ะ มาดูตัวเลขในปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะมีชุดตัวเลข สามเจ็ดศูนย์หก เจ็ดสองหก ห้าหนึ่งสี่ หกหนึ่ง สองแปด สามแปด เก้าแปด สองสาม ห้าสอง สามห้าแปดหก สามสี่หกเก้า แปดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นตัวเลขแบบปฏิทินจีนในช่องสีแดงๆของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ เป็นแนวทางในงวดของเดือนตุลาคมค่ะ แคปเก็บเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่ชอบดูตัวเลขปฏิทินจีน รับชมคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแอดมินฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลใหญ่ สวัสดีค่ะ